หัวใหญ่แน่นอนป้าใหญ่แท้ บ่ขาดเลยเนาะ
ลงแป๊บ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเบิร์สุขุสุคนน้องนี่ก็มาพบพอกับ Nabdao สาวลาวคือเก่าแล้วเฮากะ บ่ได้เฮ็ดหยังนอกจากกลมันคือเก่ากลับบ้านก็ต้องกลมันเนาะเพราะว่า เฮาก็มีสวนมันก็ยังกลบ่แล้ว ก็คือเฮาต้องกลให้มันแล้ว แต่ก็รู้สึกว่ามันมันสิปวกกัดหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ เบิ่งกันเลย นี่คือตัวที่เฮากลออกมา มันก็สิเป็นแบบ ปวกกัด อหยังประมาณนี้ ก็หัวไม่ง่ายปานใด หัวน้อยๆ ขึ้นขอบคุณ สาวทรงแดง <laughs> อ้าวอันนี้มันหยังก็บ่คือหมู่
จักมันอีหยังเบิ่ง มันก็เป็นหัวอยู่เลยนี่
คือมันอันนั้นเลย เขาเอิ้นว่ามันต้น
คือมันต้นมุกเนาะ
อืม
เพิ่นว่ามันคนตางอนว่าซั่น
ไม่สบายแบบนี้นะ
ตางอนน่ะมันจักพันอีหยังมันหลายแบบเด้
ฮะ ทางพุ่นก็สิโซมันหัวใหญ่พุ่นนะ ป่ามัน ใส่มันหัวใหญ่นะ พุ่น ทางพี่เพิ่นก็โซมันหัวใหญ่ของเพิ่นเนาะพุ่นนะ
โอ้บ่ดู
ป่า ใหญ่เลย
ใหญ่กอนคนนี่ทำกอดแขนนี่
ตึงตึง
ขาดได้เลยประมาณ
นี่บ่
มากใหญ่นะ
นี่แหละตอนเรา
ขาดหน่อยนึง
พุ่น
เอาจกมา
มันก็เป็นบางหัวใหญ่บางหัวน้อยเนาะเนี่ยบัดหัวตัวมันรีบๆนี่ก็
ให้จกมา
บัดหัวตัวมันใหญ่
นี่ตัวนี้แกใหญ่อยู่บ่เลยตัวนี้
ๆแบบคือปุยบ่พอนี่แหละเนาะ
ใหญ่อยู่บ่ตัวนี้
ลองเบิ่ง
บ่ปานไหนดอก
อืม
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ เป็นได้ค่ะบอกอยู่ว่าให้เปลี่ยนมาทางนี้ งัดก็บ่ได้ฮักแม่นบ่
ตัวนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวขุดน้ำหลัง
คุณ อ่าตัวนี้
สบายอยู่ แต่ละตัดนึงลำมัน
มาสิตัด อ่ะจับกล้อง สิตัดลำมัน เดี๋ยวไปเอามือบังกล้องที่พวกมือตัดเฮาเด้อ
ตัดรถเดี๋ยวตัดท่านี้ก็ตัดรถท่านี้ตัดรถ
นี่บ่
เออตัดรถตัดรถ
มาเป็นลม
ว่าเขายัก
คุณให้คุณเกิดเอิ้นไปทายมันหัวใหญ่อีกแล้วนะ
ต้องไปถ่ายมานู่นเขาใหญ่แค่
อืมคือสิ ปวกกินแท้หัวมันจน เรียบร้อย
แค่ขายมันเห็น
มาจะให้ตัดตัวนี้ เบิ่งเดี๋ยวหาลองเบิ่ง
สิงัดบ่
ลองงัดว่า ลองดูอ่ะ โอ้ยัง มาจากฝรั่งมาเนี่ย
จะเกี่ยวหาสิงัดขึ้นบ่
โอ้ของแท้เลย
ได้บ่ ขาด
อุ้ยหัก
ขุดก่อน
กินวะ
มันดินแน่นเด้
อ่ะกินแล้ว
เออขึ้น
เออดิ
โอ้ย
หัวบ่ใหญ่เลย
หัวน้อยๆหนึ่งจ้ะ ขึ้นยากขึ้นซ่า
นี่มันน่ะ มันของแท้
มันอิหยังอะนะ
มันเชื่อมวะ
เออ
บ่แม่น เอาเลย
ยกครับ
ขุดก่อน
วาดหัว
<laughs>
วาดหัวมาเลย
มาก็อยากซอยพ่อมือ
มาจากซอย เขาก็งัดได้อยู่เลยแต่นั้นเขางัดมา
เออกระดิ้นมาเลยดิ้นงัดได้อยู่กระดิ้นถึงแข็งงัดเนี่ย งัดบ่ขึ้น
มาตัวนี้มันที่ส่งสีหัวใหญ่
ให้ผ่าได้ปะ
เดือน
เออ
ยังล่ำมันบ่เนี่ย
บ่ขึ้นตัว
ตามมันก่อน
อะไร
ล่ำมันเลยก็รอผม อืม
มางัดจนป้าให้ผู้ชายงัด ป้าให้อ้ายงัด
ปลาอะไรสิงัดดอก
ตัวนี้มันใหญ่โพด
งานบ่ขึ้น
โอ้ลำใหญ่ก็ดอกยาวเจ้า
หืม ขึ้นสบายแต่ว่าตอนนั้น
นี่
เบิ่งน้ำมันคือสิไง
นี่น้อยมัน
อยากได้แม่มาเลย
ฮะ
นี่น้ำกันให้หัวใหญ่ นี่ดอกไป
จ้า
นี่ดอกไป
มันมาโชว์มันหัวใหญ่
พุ่นพุ่น พุ่นมาโซ่อะไรนะ
เจ้ามันหัวใหญ่นี่
โซ่มันหัวใหญ่นะ
โอ้นี่ หัวใหญ่หัวใหญ่
พันยังไงนะ
แต่ไปพบคนได้มั้ย
มันว่า พันธุ์ตางอน
ไง พันคนตางอน
ไปเลย
เป็นว่า อืม
ไป
เป็นเฉย
ระวังตัวเฮียอะไร
หัวใหญ่แน่นอนป้าใหญ่แต่
อ่า หัวบ้าไง
เงาขลวดแท้
บ่ขาดเลยเนาะ
เป็นลมแป๊บ
โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
นะ
น้อยขอแผ่นดินออกตี
เฮ้ย นะ
ปวกได้ ปวกกำลังสะหัว
ปวกกินบ่
ปวกกินหัวมันใหญ่แต่ปวกกิน
ตอนนี้ก็อีหัวน้อยหน่อยเนาะ หัวน้อยแต่ยังดินแข็งอยู่เลย
เพราะว่าถือบอลมันงามมันก็งาม
แต่หัวน้อยก็น้อยน้อยน้อย ลงพื้นที่
โอ้ยกัดท้ายโซ่ก่อนงามแต่ว่า ได้กันเด้อ
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมมันขาดบ่อน
มันขาดมันมีเลยนี่แหละ
มันต้องมี มันต้องมีมั้ง
หนึ่งสองสามนะ
ไม่ปวกกิน
มัน มันปล่อย
ปวกกินนะ
เป็นยังไง นี่หัวใหญ่
มาสิลอง
อืมใหญ่อะนะ
ฮะ
ใหญ่
สิลองหัวใหญ่
ไงแล้วปวกกินเหงามัน
ครับ หนึ่งเอา
อันนี้จะบ่เข้า
มันรุ่นหัวใหญ่
เอา จบไปเลย
มันบ่เข้า
ไปบุกก็ อ่ะขึ้นช้ำโอ้ยบ่ได้ <laughs> เดี๋ยว
โอ้
อ้าวปวกกินแล้ว
ปวกกินสิได้นี่แต่ปวกบ่กินใหญ่ได้นี่
อ้าปวกกิน ก็เสียดาย
คุณลองดู ยังมีอยู่ปะจ๊ะฮะ
โอ้
ยังยังปวกกินบ่เลย
ยังไงน่ะ
ขุดเบิ่งก่อน
เอาได้อยู่ที่เลยนะ
ได้อยู่สำนักนะ
ได้ได้เอามาแล้ว
เอามังจกมาให้ให้มังจกนะ
โอ้ยหัวบักใหญ่
คือบ่เอาเอาเสียมซื้อ
หัวใหญ่มันปวกกินพ่อแม่พี่น้อง
ป้าหัวใหญ่อะดิ
หัวบักใหญ่
หัวใหญ่ไปปวกกินเนาะทำอะไรว้าว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอานี่เดี๋ยว ใหญ่อยู่ตัวนี้กันเอา
เอา
งัดเลย
เอาเขียมนี่
ตัวนี้ก็ยัง
เอาใหญ่อยู่
ไว้ไปถึงทาง ต้องทางที่
เอางัดแล้ว โอเคป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดออกตัวนี้นะ
เว้ย
อ่ะงัดตรงนี้ เอาขึ้นตัวนี้
ฮะ ขึ้นป่ะ
ป้าอันนี้ก็บักไง
เอายอไปวันนี้ใจโชว์กล้องเลย เอา เอาขึ้นเออ
ย่อได้บ่
อุ้ยบักนะ
มาตักโลด
อ๋อบักบักไง
นี่เบิ่งตัวนี้ก็ใหญ่
มา
ลำกันใหญ่มันกันใหญ่นี่
ฮึบ ฮึบ
โอ้ สาม
ฮึบ อูป้า หาหัวมันบดกเนาะ
ขาด
ขาดบ่
ขาดป่ะ มันหักไปปลายมัน
ลึงลึง
อ่ะเป็นนักลำมันนี่แพงนี่
นักเหลามันเข้ามา
ตัวนี้บ่มันหักนะเป็นไงตัวนี้บ่
เออ
มันเหนาที่
มันเน่าเหรอ
ได้ได้
เจ๊เจ๊ทางนี้
เด้น่ะ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
มันเน่าแล้ว
เด้น่ะอ่ะ
เออยังได้อยู่เนาะ
บ่ได้แล้วเนาะ
นี่นี่ไอ้เต้ มาเราสิไป
โอ้
จับ
ให้คนมันมันจะเห็นลำมันเลย
ใช่
คนมันมันจะเห็นลำมันก่อน
เออเห็นแล้วก็สวยเลย
เออมันเหมือนมีมือแล้วมันจะเอาปาก
อ่ะ เดี๋ยวสิไปตัดลำมัน ตัดลำมันหายใช้ผ้าด้วยค่ะ
หาใจได้ยัง
ไม่ผ่าน
ตัดน้ำมันบ่ เอาทางก่อนนะ เบิ่งโมงผมเลยจะแล้วไปจากการเบิ่งโมงพอแล้วโอ้ เว้นหงเลยนะ คือมือนั่นนะ
ไปตู้
มันไปขอดมันใหญ่บ่
อ่ะ
ไปทำไม
โอ้จะเป็นเป็นตรงดินยามไหน
ไป
ใช่ได้มันเหรอ
มาซอยกันยังมาซอยอีกใช่ไหมซอยอีก
ได้ จะให้เขา
ใหญ่กว่านี้บ่
มันแดดเนาะพี่กัน
บ่ใหญ่กว่านี้บ่
บ่มัน มันก็หูหูใหญ่แบบนี้แหละ มันหา
เอ้ยมันเกิดมานอนพักเด็ก
ไงแบบนี้แล้วงานนี้ทำนี่นะ
หาทางลัดไทยอยู่นี่เอาแบกพ่วงไว้นะผม
ขับรถไถมาทั้งที่มั้ง
เอ๊ะมาที่นานเนี่ย
มีทางอยู่
ถ้าเอาลงคลิปก่อนเนาะก็มีคนแนะนำมาเพิ่นว่า อันนี้มันสูงโพดเนาะเพิ่นว่า มันก็เลยบ่สูเป็นหัวมันเนาะ
มันตาโตนี่
มันตาโต
นางเอกตาโต
อืมขาดเลย
นางเอกตาโล
อ่ะกูบอกกินกินนะอันนั้นพ่อมดาว
ฮะ
กินอะไรนำหัวมันน่ะ
มีหัวมันนำบ่
อ่า
ตีละงงละงงกูเนาะสิ
เออตัดอันนั้น
เอาค่ะ
ขาดได้เขาขุดแบบ
ถ้าพันพันไม้เนาะ
หืม
อืมพันมันนี่
ป้า
หัวบ่ใหญ่
คือมันยังบ่ใหญ่เลย
เนี่ยมาท่าน
มันบ่ทันใหญ่เฮากลก่อนเนาะ
กระเป๋ามาแล้วบอกกระเป๋า กระสอบมามาได้
เอามาแล้ว
เรียกกระสอบ พอรู้ว่าน่ะสองอันบริษัทมันน่ะ
สอง
พออยู่ที่
โอ้ย
ลืมเบิ่งอันโลมันสองโลเท่าไหร่
นะเขาบอกแล้วมันก็
ถามเมื่อจังสิเบิ่ง
อยู่ละโชคนี้นะ
อืม
เลือกคักกันอยู่
ขึ้นลง
ต่างนี่ขายได้
สิได้เงินเนาะ ได้
คนมาก
เยอะ
เลือกคนนั้นนายเอ้ยอย่างมันบ่ได้ออกเด้อนางเด้อ
บ่ติดดอก
เอ้ย
ขึ้นเมื่อแล้วก็ซักเลยมันจังบ่ติด
ติดยางมันออกยากคือหยัง
บ่ออกคือเก่า
ซักบ่ออก
ค่ะมันติดมันบ่ออกเด้
ขึ้น
บ่ออกเลยเนาะเด้อ
ยางมันบ่ออก
มันสิไม่ออก
ขึ้นแล้วก็ซักซักได้
เอ้ย ซักก็บ่ออกคันมันได้ติดน่ะ
บ่มันติดปุ๊บขึ้นไปแล้วก็ซักเลยนี่
ติดปุ๊บซักปุ๊บมันก็บ่ออกมันเป็นยาง
ขึ้นจะเป็นหยังซะเนาะ
ใจบ่ อ้าว ตัวแก้ออกที่นุ่งตัวในน่ะ ตัวในยังสิไทยกลัว
บ่หาหนุ่งเสื้ออันการขาดเสื้อนะมานะ
<laughs>
มาสิแกะออก
นุ่งเสื้อขาดตรงกันนะเด้เสื้อมันเปื้อนมันยันดอก สักแล้วมันบอก
แกะไปใช่หรือเปล่า
โอ้มันชกนี่มือสิดอนเลย เสื้อขาว อันเสื้อแขนยาวนะเสื้ออันนั้น
แล้วก็มาเก็บเฮาไปตายนะ เองลำบาก อ้าตัวมัน อีหยังอันนี้
หัวใหญ่
หัวอันที่ขุดออกมานี่
โอ้โธ่ย่อขึ้นเบิ่ง
ปวกสิกัดมันเลยหัวมันใหญ่ๆบัดปวกกัด
บ้าไง
ใครอะไรแนวบ่
ให้อยากได้แนวน้ำบ่นี่บ่หัวใหญ่แท้ๆ
ขายลบมีคนแนวบ่
ให้ใครอยากได้แนวมาเอาเด้อหัวใหญ่นี่ มันหัวใหญ่
นายแนวไปไหวกับนายไปวันนั่น ต้องมามีเวียกันเลย นั่น
หากัดละมันเนาะ
ซอยเด้
การทำมัน
คนกะ
เพิ่น
เห็นอยู่
สิซอยได้เนาะ
ผู้ซอย
ผู้สวย คนนั้นผู้สวยทั้งพี่สิตาย
อ้าวจะไปเหยียบ เขามาเหยียบดิ
บ่ ก็มาเหยียบบ่ เดี๋ยวตามันแตก
โอ้หลายเติบเด้อนี่
เต็มกระสอบไว้อยู่เลย
คันแบบซี่มันก็โอ้ ได้มือหนึ่ง
มันผัดมีแต่วางเดียวนี่ซะเนาะ
หาหกสอบบ่จัก
อันที่หัวใหญ่มันผัดมีแต่วางวางเดียวนี่ซะ วางอื่นมันผัดบ่ใหญ่ซะ ที่เหลือก็คือสิเห็นนั่นแหละเนาะ มีแต่หญ้า จับกล้องก็เงียงใส่เงียง
เราบ่เป็นจับเนาะ
ชงลงชงเลงเด้
เราก็ยังบ่เคยเลย มันเป็นเชิงเลงเชิงเลง
เรานักของมาตอนนั้น
เออ มึงมึงด้วยนะ
แล้วก็เตะกัน
เก่งนั่นน่ะเนาะหาท้องแม่ก็
เตะตอมันอะไรกัน
แต่ยังบ่ให้เราจับกล้องอีกบ่
ลงมาเสย
นัก นักท่องก็ยังสิมาให้อันอันนั้นดีกว่า
บ่ให้เฮ็ดเวียกเนาะ
จับของดีกว่า
โอ้ยจะแม่พนักใส่คนท้องตายแล้วนี่ บ่บ่ได้ให้เฮ็ดเนาะให้เจ้ากล้องให้ซื่อๆ
โอ้ยเสียดายได้เบิ่งเน่าเบิดนี่ เน่าเบิดนี่หัวบักไงบ่ได้เลยนี่
สิหัวใหญ่แท้สุด
แต่แต่เงามันน้อยเดียวนี่
หัวมัน ใหญ่แฮงเนาะ
มันเน่าเบิด
ใหญ่แต่ว่าเน่า
เน่าโอ้ย
ยังไม่จบเลยยังจะว่า
เสียเบิ
อ้าวแตกแห่งไม่จะล่มมันยังในต้นมาบ่เลย
ดเลย ฮะ
นั่นแหละนั่นต้น
ปวกกิน
บ่ได้มั้ง
นี่มันไม่เห็น
โอ้เน่าทางใน
หนาวในปะ
เรียบร้อย
เน่าแล้ว
ตายแล้ว
ขาดเอาใจมันเนาะเลยเอาใจมันหนอกแล้วก็บอลมัน
อืมแบบนั้นทำได้อยู่
มา
เบิด
ไหน
งานเดินเดินก่อน
หัวใหญ่ผัดเป็นนั่นนี่เนาะ
เน่า เสียเบิด
บ่ได้เลย
เสียดายดิ ปาดเอาก่อน
เอาก่อนก็บ่ได้แล้ว
โอ้ย ปาดเพิ่นก่อนได้ปะ
มันจิ้มคักจิ้มแน่เราบ่ได้เลย
บ่ได้ครับ อื
เอากระสอบได้
ม
นี่หัวนี้ก็จิ้มมันนี่
เอาเด้อ เอากระสอบกัน สอบเก็บมันก่อน
พันพันให้อ่ะ
เน่าบ่ได้อันนี้ก็ได้ มันคือเน่าวะ
ได้ก็เอาได้บ่นะมันที่ว่ามันเป็นใจนะ
ได้ได้เดือนนั้นนะ
อันนั้นแหละ ไม่เอาออกหมด
ได้
มันดำอยู่เด้
เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าก็ ทำคำนั่นแล้วก็ต้องขึ้นเสียง มีอยากต่ออีกเนาะ
ไปดึกเขา เขาเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่
เดี๋ยวก็เอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงแต่เท่านี้เนาะ
สบายด
สบายดีเด้อขอขอบคุณขอบใจที่เขามารับ
ี เป็นดังให้อยู่
ชมคลิปและบอคำโฆษณาก็สิเป็นการดีแน่เนาะ
เกลือกระดา
<laughs> โดย